ราคาข้าวประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 เป็นราคาล่าสุดนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป มาดูที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 6364 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 11,200 ถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดโคราช 11,300 ถึง 11,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 1,900 ถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 11,300 ถึง 12,500 บาทต่อตันจากข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 63 จังหวัดนครสวรรค์ 8,500 บาทถึง 8,700 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 8,400 บาทถึง 8,600 บาทต่อตันค่ะ จังหวัดพิษณุโลก 8,200 ถึง 8,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 8,800 บาทถึง 8,900 บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยา 8,700 ถึง 8,800 บาทต่อตันจ้า ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 6364 จังหวัดชัยนาท 9,500 ถึง 9,800 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 9,700 ถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง 9,900 ถึง 1,200 บาทต่อตันจ้า ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6263 จังหวัดขอนแก่น 8,000 ถึง 1,300 บาทต่อตันจ้า ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6364 จังหวัดสกลนคร 9,500 ถึง 9,900 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี 10,000 ถึง 11,200 บาทต่อตันจ้า มาดูที่ราคาข้าวสารค่ะ ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 เก่า 2,990 ถึง 3,000 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 ใหม่ 2,440 ถึง 2,450 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 100% ชั้น 2 ใหม่ 1,360 ถึง 1,370 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 5% ใหม่ 1,330 ถึง 1,340 บาทต่อ 100 กิโลกรัมจ้า ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวเก่า 2,160 ถึง 2,180 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวใหม่ 2,180 ถึง 2,200 บาทต่อ 100 กิโลกรัมจ้า เพื่อนๆสามารถมาแจ้งราคาของจังหวัดตัวเองได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนกันจะได้เป็นการแชร์ข้อมูลต่างๆ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายสามารถแจ้งพาณิชย์จังหวัดของท่านได้ หรือโทรสายด่วน 1569 ได้เลยค่ะ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย